1วันทันเหตุการณ์กับสำนักข่าว INN ผลชันสูตรศพสจ.โต้งปราจีนบุรีพบกระสุน2ชนิดเป็นลูกซองและลูกโดดรวม 22 นัดโดยคนร้ายใช้ปืนลูกซองยิง 1 นัดกระจายเป็น 17 เม็ดเข้าลำตัวทั้งหมดส่วนที่ 2 เป็นลูกโดดจากปืนพกสั้นขนาด 9 มม.ยิง 5 นัดเข้าศีรษะ 2 นัดหลัง 1 นัดก้น 2 นัดเสียชีวิตเนื่องจากกระสุนเข้าไปทำลายปอดและทำลายอวัยวะภายในช่องท้องจนเสียชีวิตขณะที่ภรรยาของสจ.โต้งนางสาวณภาพัฒน์เปิดใจกับผู้สื่อข่าวช่วงค่ำวันเกิดเหตุตนสามีกำลังขับรถเข้ากรุงเทพเพื่อไปหาลูกระหว่างนั้นสามีคุยโทรศัพท์กับโกธรตลอดเวลาแต่ปรากฏว่าคุยกันไม่รู้เรื่องพอถึงอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกจึงตัดสินใจวนรถกลับไปหาโกธรที่บ้านแต่แวะส่งตนที่บ้านก่อนปกติสามีไม่ได้ไปบ้านโกธรนานแล้วแต่ครั้งนี้คงอยากเคลียร์ใจเมื่อถามถึงกระแสข่าวช่วงเกิดเหตุโกธรอยู่ในห้องนอนได้ยินเสียงปืนแต่ไม่กล้าออกมาเพราะกลัวส่วนตัวในฐานะภรรยาเชื่อหรือไม่นางสาวนภาพัฒน์บอกว่าโกธรน่าจะรู้ว่าสจ.โต้งเข้าไปด้วยมือเปล่าไม่มีอาวุธแล้วการได้ยินเสียงปืนมันเป็นไปได้หรือไม่ตามสัญชาตญาณถ้าได้ยินเสียงปืนก็ต้องออกมาดูแล้วทำไมปล่อยไว้แบบนี้และเมื่อถามถึงประเด็นที่สังคมตั้งข้อสังเกตว่าเป็นพ่อลูกกันทำไมไม่ปกป้องลูกนางสาวนภาพัฒน์ถามกลับว่าพี่เลี้ยงหมากล้าฆ่าหมาตายไหมล่ะพี่เลี้ยงหมาอยู่ตัวหนึ่งพี่กล้าเอายาเบื่อหมาที่พี่รักให้กินไหมพี่ทำได้ไหมนอกจากว่าพี่ไม่รักมันแล้วและหลังจากนี้ก็คงไม่ลงสมัครนายกอบจ.แล้วขอดูแลลูกดีกว่ายืนยันก็ยังคงลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนต่อไปสำหรับพิธีสวดพระอภิธรรมศพของสจ.โต้งจะมีขึ้นในช่วงวันที่ 12-16 ธันวาคมและจะฌาปนกิจในวันที่ 17 ธันวาคมที่วัดมะกอกศรีมารามตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี คึกคักแต่เช้านายกแพทองธารลาราชการนำทีมเพื่อไทยขึ้นรถไฟในรอบ 20 ปีรวมสัมมนาพรรคที่หัวหิน 13 และ 14 ธันวาคมนี้โดยบรรยากาศการเดินทางไปสัมมนาโครงการเสริมศักยภาพสสและบุคลากรทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยที่นำโดยนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรในฐานะหัวหน้าพรรคพร้อมด้วยนายเศรษฐาทวีสินอดีตนายกรัฐมนตรีและก็มีรัฐมนตรีสสของพรรคเดินทางมาที่สถานีรถไฟกรุงเทพหรือสถานีหัวลำโพงเพื่อเดินทางไปยังสถานีรถไฟหนองแก่โดยการเดินทางครั้งนี้ใช้ขบวนรถพิเศษ 913 Royal Blossom โดยตอนประมาณ 7:15 น.นายเศรษฐาเดินทางถึงสถานีรถไฟหัวลำโพงและเข้ามาร่วมพูดคุยกับอดีตคนร่วมงานในสมัยที่เป็นนายกโดยนายเศรษฐาทักทายว่าเป็นอย่างไรกันบ้างบรรยากาศชื่นมื่นเต็มเปี่ยมไปด้วยความคิดถึงจนกระทั่ง 8 โมงนายกรัฐมนตรีเดินทางถึงสถานีรถไฟหัวลำโพงพร้อมด้วยสามีและลูกอีก2คนรวมถึงครอบครัวชินวัตรอย่างนายพานทองแท้และหลานๆที่ร่วมขบวนไปด้วยส่วนนายทักษิณอดีตนายกรัฐมนตรีจะร่วมขบวนรถไฟที่สถานีบางบำรุทั้งนี้มีรายงานว่านายทักษิณจะขึ้นบรรยายพิเศษเรื่องของสถานการณ์ที่ทางโลกและการปรับตัวรวมถึงกรณีที่นายทักษิณเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าวันนี้จะมีการอธิบายรายละเอียดเรื่องของสนธิสัญญา MOU 44 พื้นที่อ้างสิทธิทับซ้อนทางทะเลไทยกัมพูชาหลังนายสนธิลิ้มทองกุลอดีตแกนนำพันธมิตรบุกทำเนียบยื่นหนังสือให้นายกยกเลิก MOU 44 สำหรับการเดินทางในวันนี้นายกรัฐมนตรีนั้นได้แจ้งลาราชการกับสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเป็นเวลา 1 วัน ไพศาลพืชมงคลเคลื่อนไหวผ่าน Facebook บิ๊กจิ๋วพลเอกชวลิตยงใจยุทธอดีตนายกรัฐมนตรีวัย 92 ปีป่วยเข้ารักษาตัวในห้อง ICU เนื่องจากติดเชื้อในกระแสโลหิตระบุว่าด่วนมากได้รับแจ้งจากหลานสาวลุงจิ๋วให้บอกกล่าวแก่ญาติมิตรพี่น้องทั้งหลายขณะนี้ลุงจิ๋วป่วยอยู่ในอาการวิกฤตครั้งใหม่เนื่องจากติดเชื้อในกระแสโลหิตและยังคงรักษาตัวอยู่ในห้อง ICU โรงพยาบาลพระมงกุฎขณะที่ล่าสุดหลานสาวของบิ๊กจิ๋วณรานิชยงใจยุทธก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าคุณปู่ท่านรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎมาสัก1 เดือนกว่าแล้วแต่เพิ่งเข้ารักษาตัวในห้องปลอดเชื้อ ICU เมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมาเนื่องจากว่าติดเชื้อในกระแสเลือดติดเชื้อที่ปอดและติดเชื้อที่กระเพาะปัสสาวะทั้งนี้ตอมและภรรยาคุณปู่เป็นห่วงคุณปู่มากๆกราบขอบพระคุณทุกคำอวยพรทุกคอมเมนต์จากใจทุกๆท่าน บิ๊กเต่าพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางลงพื้นที่ไร่ภูนับดาวเมื่อวานนี้ขยายผลจับกลุ่มผู้บุกรุกเพิ่มเติมพื้นที่ใกล้เคียงอีกกว่า600ไร่โดยบิ๊กเต่าลงพื้นที่พร้อมกับเรียกพยานปากสำคัญมาคุยกับผู้สื่อข่าวซึ่งเป็นชาวบ้านที่อยู่ใกล้ภูนับดาวโดยนางปอให้ข้อมูลและนำไปชี้จุดป่าที่ถูกกลุ่มนายทุนบุกรุกซึ่งอยู่ติดกับไร่ภูนับดาวอีกกว่า600ไร่มีการจัดสรรแบ่งแยกจำหน่ายเป็นแปลงกว่า100แปลงโดยขับรถยนต์ไปตามทางสาธารณะอ้อมภูนับดาวไปเล็กน้อยจะพบร่องรอยการแผ้วถางโดยใช้เครื่องจักรหนักร่องรอยใหม่ๆมีการโค่นต้นไม้ขนาดใหญ่และเพิ่งวางระบบท่อประปาในพื้นที่ลดหลั่นกันเป็นชั้นๆอย่างเห็นได้ชัดโดยพลตำรวจตรีจรูญเกียรติบอกว่าวันนี้เราเป็นเจ้าหน้าที่รัฐที่มาบังคับใช้กฎหมายกับผู้ที่บุกรุกพื้นที่ของสปก.ที่ไม่มีคุณสมบัติจากการสืบสวนก็ทำงานร่วมกับปปท.และปปช.มาสักระยะหนึ่งแล้วจากนี้จะมีการบังคับใช้กฎหมายกับพื้นที่ที่เราตรวจสอบได้ก็คือ600ไร่นี้กับผู้ที่ไม่มีคุณสมบัติยืนยันเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับการเมือง สรุปทุกเรื่องราวตีแผ่ข่าวในสังคมไม่พลาดทุกเรื่องอินเทรนด์ผ่านทุกช่องทางของสำนักข่าว INN สำนักข่าวอิสระเพื่อประชาชน